มากจอน
โอ๊คผิดคู่โอ๊คเอาใครอ่ะ
ตั้นนะตั้น เล่นดิ
ไม่ใช่คู่นี่แค่รู้ยืนนี่ก่อนปิดในหุบในไปก่อน
ตั้น เป้าหมายไหนไอ้ตั้น ก็ขอบอล
หุบในหุบใน
จอน
วินเอาใคร ชี้เด้ นี่ของวินอยู่นี่20เอาครบแล้วนะยืด เข้าในไปหัว
เอาได้เต็มมุม ตั้นอย่ายั้งตั้นอย่ายั้ง
ตั้นทิ้งไว้ก็ได้ทิ้งตัวหนึ่งตั้น ตั้นทิ้งตัวชี้ยืนกลางไว้
เลยตั้นไม่เป็นไรชี้พอกักไว้กักตัวเนี้ยกักชี้อย่าห่างมาก ดีมากเขาโอ๊ตนั่นแหละเขาโอ๊ต
โอ๊คเอาใคร ชิดหน่อย
เอาเก้าอี้ออกก่อนก็ได้ตั้นเอ้ย
พร้อมเลยสองคนน่ะพร้อมเลย นาโนยืดออกมาหน่อยนาโนยืดออกมา
ขยับยังไงต้นกล้าอย่ายืนนิ่งต้นกล้า
นาโนยืดออกมาถอยออกมาอีกเอาไม่ต้องเข้าไปนาโน
ต้นกล้า
เอาเข้ามา
เอา ปล่อยได้ปล่อยไม่คิดเอง ไว จับเข้าแล้วโอ้ช้าดิ
นาโนลองได้เข้า
เอาเดินหาดินาโน บังไว้ชี้บังไว้
เก้าครับเก้า
นาโนมึงจะวิ่งก็วิ่งดิครับมึงก็เดินอยู่นะเอาเกมรับแล้วนาโน
หันหน้าดูหันหน้าดูลูกบอลอยากได้บอลทำไงขยับรับบอล
อาชี้ตัวไหน
ขยับรับบอลกล้าส่งบอล
เดินเลยต้นกล้า
กล้าส่งบอลขยับรับบอลนะโบ
ตัน เยี่ยมเอาไม้กลางตัวกลางลงเร็วๆนาโน
เราได้
มองบอลมองคู่ เดินเลยแคบแล้ว ไอเสียกันดิ เฮ้ยเคลียร์บอลหน่อยนะ ไอ้นาโน
บอล นั่นแหละโอ้นิ่งๆ
ตัน ตันจะเลี้ยงหลบไปใคร
ตั้งใจตั้งใจจะได้แล้วนิดเดียวกล้าเองต้องกล้าส่งบอลนะถ้าเองไม่กล้าส่งบอลนะเองเลือกเลี้ยงนะเองก็จะเสียบอลให้เขาไง
ไอ้ตั้นดูตัวในดิมึงเอาให้คนอื่นดูตัวนอกดิ
อยากได้บอลทำไงอะขยับหาบอลหามุมระยะ
ใคร
รับบอล เอาชบ
ไอ้นาโน ขยายเร็วขยายขยาย
ส่งบอลให้เขาสิป้า
ขยายขยาย
เอาหันหน้าดูคู่ใหม่โอ๊กอย่ามือโอ๊กเอาใครโตโบใคร
อย่ายั้งตั้นเปิดบอล
เขายาวเขายาวเข้ากลาง
จะเปิดอ่ะ
เตรียมยืดนะพอเขาเตะปุ๊บเข้ากลางเลย
เป้าหมาย
วิ่งเข้าไปตรงกลางก่อน ไป
ต้นกล้า พลิกเลยต้นกล้าเอาเร็ว เอาเดินดิ เนื้อตัวตั้นเดินหา
โอ๊กเอาโอ๊ก
ดีมากชี้เข้าหาอีก
ขยับมาวินขยับรับบอล
นาโนตัวหลังอ่ะ
ซ้ายขวากลางเข้า
ไปดินาโน
ขยับรับบอล
ไปดินาโนเอาไปช็อตหนึ่ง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 
เข้าใน
ไอ้ต้านไอ้ต้นกล้าเอาไปไม่ไรเอาไม่ไรช็อตขยัน เอามา
ตรง
เดียวเดียวช็อต
เข้าในใหม่เขาไม่สั้นหรอกเขาไม่กล้าสั้นอ่ะมึงเข้าในไปเลยจะไม่ต้องบีบให้เขาส่งมาเนี่ยดูที่เขาจะส่งมาส่งมาแล้วก็ชิด ยืดมายืดมา วางเขาไม่ส่งเข้าในไปเก็บเลยช่วยกันวิ่ง เก็บจังหวะสอง
เอาดินาโน นาโน
เฮ้ยสิงโตเพื่อนเจ็บ เห็นป่ะเห็นป่ะ พอเองเข้าบอลนี่ไม่ให้เสียงกันเองเข้าไปสามคน
ไอ้นาโน
บอลเขาเจาะมาไม่มีคู่เลย ไม่งั้นเองโอ๊คไปเล่นหน้ามาวินมาเล่นนี่
เอาไป
โอ๊คไปเก็บบอลหน้าก่อน
ก้าวเดินชิดเดินขึ้นมาหน่อย
ไปหาแม่ไปที่แม่ ให้เขาดิให้เขาดิเขาได้ ให้เขาไป เขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้วก้าวเข้าหาคู่หน่อย เอาหัว ก้าวจับพลิกก่อน
ก้าวมาเอา
อย่าออกเหยียบบอลดิเอามึงปล่อยออกก็ออกอ่ะเอาไปเกมรับเกมรับเอาตัวใกล้
ขยับรับบอลโอ๊ค
เอา
หน้ารอบได้นั่นแหละ
หัวตั้น ตัดเล่นดิตั้น เอาเดินดิต้นกล้า
ตัวเบอร์ออกบอลออกบอล
เอา
จาน โอ๊กช้ามากเลยโอ๊ก
สวยด้วยช็อตช็อตจับ เอาลงช็อตเอาลงพลิกเลย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดจานบอกอย่าแย่
เอาแล้วโอเคโอเคช็อตดีมากช็อต
ถอนไว้ได้ไว้เลย
คุยกันเลยคุยกันเลยช็อต
ก็เองไปผลักเขาไง ก็จานบอกว่าอย่าแย่
ไอ้ต้นกล้าต้นกล้าเข้าที่เสาหน่อยต้นกล้าเข้าที่เสาหน่อย ไอ้ก้าวมาก้าวมา
กำแพงก่อนโอ๊ก
กล้าเข้าเลยเข้าไปที่เสาเลย
กำแพงก่อน หาคู่เจอกำแพงวิ่งออกจากกำแพงเลยเว้น
เอาโอ๊ตเข้าไปเลยตัวเข้ามา
โอ๊ตเข้าไป ตั้นยืดไปตั้นยืดไปตั้น
ไอ้เบอร์เจ็ดที่เสาที่เสาปิดเสาไว้
ไอ้เก้า
แค่รู้ว่านี่คู่เองเตรียมเดินออกมา
ไอ้โอ๊ตหน้ากรอบไอ้เก้า ไอ้เก้าฟังดิหน้ากรอบ เอาเวลาเกมรับไป มาถอยดู คิดเลยก้าวเอาใครคิดก้าว
มากีตาร์มา จับตัวหน้ามา
คิดยังไง ดีมาก ด้านอยู่หลังก็ดิด้าน
มาแล้วต้นกล้า
เดินดิเดินดิกดดันดิ ตั้นโอ้โหต้นกล้าเอาเดียว
โอน
พร้อมตัดหน่อยต้นกล้าไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวไอ้ตั้น
แล้วโอ้ยได้ มายืนเดี๋ยวเราเปลี่ยน หน้าด้วยโหเห็นว่าโยหน้ายิงเข้า ยิงเข้าในไปก่อนวิน ให้เขาส่งตัวเนี้ยเขาไม่ส่ง
สองคนน่ะเลือกเลยตั้นเร็วคิดเร็วๆน้ำหนักบอล
นี่แหละนี่แหละ เก็บเล่นเก็บเล่น เขาโยนเนี่ยป่ะ
เดินเดิน เอาโอ๊ตบีบเข้ามา
ดึงเข้ากลางเราก็ได้เก็บเราก็ได้บุก
เอาด้านถอยทำไมอ่ะ ใจเย็นเอาเคลี้ยงดิเคลี้ยงดิ
แล้วเองแค่ถอดลงมาต่ำมันต้องคิดอ่ะเองจะได้บอลตลอด
ช้าจังไอ้กอปปี้ ให้ใครอ่ะ กอปปี้เสียงอ่ะมึงให้ใครอ่ะมึงเคลี้ยงอ่ะ
ไอเองเปลี่ยนไอ้บิน
มึงเล่นกันใกล้ๆเอา
เองเล่นหน้า เองเล่นปีกซ้ายนี่อันนี้เล่นหน้าแทนในโอ๊ค
เอาคิดไปคู่ไปก้าวตัวไหนตัวไหนก้าวตัวไหนตัวนอกปล่อยไป อาชิ พร้อมหน่อยปิดช่องใน ช่องในอาชินี่มันออกมานอกทำไมล่ะ
วิ่งข้ามหัวแล้วเวน ต้นน้ำ
ตั้นถอยลงมาดิตั้น ตั้นถอยลงมามึงให้น้องชิดดิมึงเรียกน้องหาคู่ดิ เดินเอาตัดแล้ว เอาช้อนไปแล้ว เอาฮอตไอ้เก้า ไป
ไอ้
เกมรับไปเกมรับไป
ต้นน้ำกับ โอ๊คเราเปลี่ยน ปีกขวา
อ๋อก้าวหันหน้าดูบีบข้างในก่อน
มึงเล่นปีกซ้ายโอ๊ค
นั่นแหละกักไว้กักไว้
เปลี่ยนมาวินเนี่ยโย
ตั้นไปเอง
โหไม่ส่งบอล
ให้ดิตั้นเอาไป ซ้ายปาดตั้นปาด
ไปต้านมองอยู่เลย
ไอ้นาโนหายยัง
ไปหลังมาตัวหนึ่งหลั
เฮ้ย แล้วก็พักเลยเหรอ
งที่จานบอกออกมาเร็วเออมา
ลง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 หางมาหลังลง ดักหน้าดักหน้าก้าว บังก่อนใจเย็นก้าวใจเย็น บังให้ตัว เตะอัดไหมก้าวเตะอัดได้ไง
ของเราวินมาเวียน ไอ้ต้นน้ำมาโอ๊กมา สามคนเลยสามคน เอาลงมา ไอเอ็งเล่นหน้าเอ็งเล่นปีกซ้ายไอ้กีตาร์ไปขวา
ก้า มา
ไปกินน้ำเดียวน้ำก่อน
เฮ้ยทุ่มทุ่มทุ่มหมี
ทุ่ม
ไม่กลัวก่อนกลางอ่ะ
พร้อมเล่นเลย เปล่า
เฮ้ยมึงอย่าทำเป็นเล่นเดี๋ยวจานเปลี่ยนออกเลยนะมึงยิ้มอ่ะ
ย้ายเปลี่ยนตัวครับ ย้ายเปลี่ยนตัว ตะโอ๊ต
มึงทำตลกมาก ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมา
ยิง เอาใหม่ ไม่เป็นไรเกมรับไอ้ถังเสียทำไง
ลงมาลงมาลงมา
มึงเดินทำไมล่ะ
เฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงเคยเองขยับไม่ตรงประตูอ่ะ
เอาก่อนนาโนให้ ถอนออก หนึ่งหนึ่ง เอาถังทำไม่ไหว นาโน เคลียร์ทำไมอ่ะ
เหี้ยอีกแก
มาเร็ว
ลงเลยนาโน
วิ่งดินาโนเอาจับให้พี่เขาเอาแล้วเก้าให้ปัดทูแล้ว เอาถัง
หากูไม่เจอ อย่าลงไปเดินเย็นไอ้กีตาร์ลงไปเดินอย่าเสียประตูขยับรับบอลดิ
ไม่เป้าไม่เป้า
หลบทำไมเนี่ย ถังเร็วกว่านี้
ให้เลย
ในถังไว้
กีตาร์ไปยิง
ดักเลย เก้าเดินแล้วเหรอ
ไอ้บินมารอใหม่ดิโอ้มารอใหม่มายืนนี่ยืนรอนี่
เก้าตรงไหนอันตรายตรงนี้อันตรายเหรอตรงนี้อันตรายเหรอ ฮะ
ศรีมงคลกับทีเอ็มก่อนนะครับ
ไอ้ถังเอาไอ้สั่งเลยต้อง
ขอต้อนรับผู้ปกครองทุกๆทีมทุกๆรุ่นนะครับสู่สนามสุดสมานของเรา เรามีร่มมีเต็นท์ให้ทุกทีมทุกรุ่น
โอ้เดี๋ยวมึงแทนเบอร์3ใหม่
โปรแกรมเราจ่ายให้แก่
เอาลงเอาบอลลงช้อน พลิกขาเลยช้อน
กีตาร์เป็นลม กีตาร์ของกีตาร์กีตาร์
เอาถังจับบอลใจเย็นบังเอาบัง
นี่
เอา ถังจะไปบอกว่าไปเรียกเลยใครจะเปิด
ใครลงหลังอาชีลงไปหลัง
นี่ดีมากพอชี้พอแค่นั้นแหละยึด
นั่นแหละนั่นแหละ
หาคู่เจอใครเอาใคร
แค่นั้นแหละ
ลดลงมาหน่อย พอเก้านั่นแหละพอ
ปล่อยได้ไปบังเอาดินาโนบังออกเอาเปิดอีกด้านไปเปิดอีก
ไอ้เหี้ยพายุเข้าพายุเข้า
ด้านไป ช้อน ด้านไปบอกช้อนมาดิมึง พูดกันดิ
เบอร์ 22นี่แหละ
ดีมากอาชิกระเฉาะมายิงได้ชินะครับทุกอย่างอ่ะ
เดี๋ยววินไปเปลี่ยนนคร
ถังเสาสองถอยหลังดิ
ไอโอเปลี่ยนเบอร์3อ่านหน้าดูมาเอ้ยวิ่งอย่างนครมา
ก้าวนิดนึงก้าวอย่าติดเดินก็บอกแล้ว
วินวิ่งอย่างนครมาก่อน เอ้ยเบอร์3มา
ก้า ถังตามให้สุด ถอยให้เร็วดิกองหลังดีมากให้ไว เอาเล่นแล้วเดินหาดิชี้ ไม่พวดนะ
ฟาวครับไม่ฟาวกัน
เดินหาไม่พวด
เราจะ organize สนามนะครับว่าบางทีสนามอยู่ตรงอัฒจันทร์สีชมพูมันชื้นเราก็ย้ายไปนะครับ
หาคู่ ถังเกมรับก่อนปล่อยช้อนไว้คนเดียว
เดี๋ยวพอจบแล้วเราก็มาเปิดเริ่มแล้วนะครับ
พาไปยิงได้วิน
PG จะเป็นแชมป์เก่าแมตช์ที่แล้วชนะสิงห์มณฑล
สั่งหน่อยถังสั่งน้องหน่อยถัง
โอ๊กเร็ว5 ทีโอ๊กอย่าช้าไปวิน
มา ก็
ดูตัววิ่งดิถัง
สัปดาห์หน้า
โอ๊ก
ก็จะปิดการแข่งขันโอ้โหหวย
เดินเลยช้อนเดินเลยชี้ นี่ หลบทำไมอ่ะ ใจเย็นก๊อปปี้เวียงดิก๊อปปี้
หันหน้าดูหันหน้าดู
ไปถังหนึ่งหนึ่งถัง
หัวสิงโตนั่นแหละ
เอาไปพลิกหนีดิก้าวพลิกหนีเอาไปช้อน บังออกไป
ได้อยู่ได้อยู่
กีตาร์ขยับไปหน้าอีกดิกีตาร์ไม่ขยับรับอ่ะเหี้ยเสียประตูเพราะมึงวินไปนู่น
พวก
วินไปเล่นขวาก่อน
ไอ้ถังตัว
ข้างในยกขาได้
เอาแล้วถังหนึ่งหนึ่งพลิกบัง
ระวังไม่ฟาวระวังไม่ฟาว
ถอยทำไมถอยทำไม
รอดไหมหน่อย
ไปซ้อน
ทางเดียว
บังดิบังไว้ เยี่ยมมาก
ไปหันหน้าดูหันหน้าดูคู่ใหม่
ไอ้ต้นไม่เป็นไรเอาใหม่ต้น
โอ้ดูตัวขวานะโทโบคู่ผิดอยู่เห็นป่ะ
เก้าวิ่งเข้ากลางไอ้เก้า
หัวได้ เบลออกมือเบล
ถังลงกลาง ไปถังถึงก่อนเก็บเล่นถังบังหน้าดิ
โอ้บอลได้แล้วโทโบ
ตัดตัด เฮีย เก็บพลิกเลยตังถังพลิกเลยเร็วเร็วเลยถัง
และแต่ละกลุ่ม
เออ
ร่ม
เอาละปักจับ
ให้ผู้ปกครอง
มาเดินถังเลย
เดี๋ยวเรา เจ้าหน้าที่ทีมประสานงานเรียบร้อยนะครับเก็บสกินข้าวตรงไหน
นาโนดักหน้า เฮ้ยเฮีย
อะไรตรงไหน
ดีมากดีมากนาโน
ผมก็ประสบการณ์นะเราเล่นกล้อง3 quarter 15
หันหน้าดูใหม่โอ๊ค
สวยมากถัง
เอาก่อนถัง
เอาบอลลงช้อนเอาบอลลง
ยื่นมาก้าวยื่นมา
เก้า ให้หรือไงคิดเร็วๆเก้า
ได้แล้วโอ๊คได้แล้วออกบอล
ถัง บังดิถังบังพลิกได้ยิง ถัง
สิงโตมาสิ
ยิงลงก่อน
ลงมากลางเลยถังลงมากลาง
นั่นดีมากเอาเก็บช้อน
ช้อน
เหนื่อยป่ะเบลเห็นป่ะบอลเพิ่งได้มาเองเบลเสียบอลอีกแล้วแค่ตั้งใจออก
อะไรนะ
เล่นสั้นมาเนี่ย
ไหลบอกเดี๋ยวเพื่อนมี
โอ้ยอย่าลงไปเดินขยับไม่เอามาบอลลงกีตาร์
รวยปนัดอะไร
เอาพลิกเลยถังปัด
โอเคโอเค เออโอเคโอเค
ถ้าลงไปเดินงาน เองลงไป